สวัสดีค่ะ คลิปที่สามใช่ไหมคะ ช่วยกันจำหน่อยเนาะ นั่นเป็นคลิปที่สามเนาะ นะคะคุณสุ อยู่ในตัวกรมท่านะคะ ยกดอกครีมแล้วก็กรมท่ายกดอกสีสีโอรสหรือว่าสีนุดๆหน่อยนะคะ โอเคนะคะแต่พูดถึงอ่ะสี สีข้างอ่ะสวยเนาะ เพิ่งเห็นสวยมาก นะคะ หมดแล้วค่ะ แล้วใครจะเอาสีในหุ่นก็ตัวนี้นะคะ อ่าตอนนี้เราจะมาพูดผ้าถุงเชียงตุงนะคะผ้าถุงเชียงตุงก็มาแล้วนะคะ มาแล้วเนาะแต่มาสีใหม่ด้วยนะหนึ่งสีนะคะผ้าถุงเชียงตุงคุณสุกำลังตัดอยู่เดี๋ยววันจันทร์จะใส่ให้ชมนะคะ นะคะผ้าถุงเชียงตุงใครได้ก็ไม่ต้องเสีย คือจะบอกว่าอะไรจะใส่ดีได้ขนาดนั้นนะคุณสุได้สองตัวนะคะตัดไปเรียบร้อยแล้วกำลังตัดตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะคุณสุตัด ตัดขาแล้วก็ตัด เทาน้ำเงินใช่ไหมฮะโอเคตัวนี้จะออกเหลืองอ่อยๆเหลืองอ่อยๆเหลืองน้อยๆเหลือง เหลืองเรียบๆโหสวยนะคะอ่ะ นะคะ ผ้าเชียงตุงปักนะคะ นะคะ โอเค ตัวนี้นิ่มทอแน่นนะคะ แล้วก็สีมาใหม่นะคะแต่คุณสุขายไปแล้วผืนหนึ่งเหลือผืนสองผืนนะคะ อันนี้คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลไหมนะคะ สีมาใหม่นะคะ เป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลไหมนะคะ เชียงตุงนะคะ หัวน้ำตาลอ่อนนะคะตัวกลางตัวลายตะหล่องเขาเป็นน้ำตาลอ่อนผสมน้ำตาลไหมดูขีดเขาดูงานปักนะคะ เนียบมากสวยมากนะคะคุณสุมีแค่สองผืนเพราะว่าคุณสุเอามาสามผืนแต่ขายไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่คุณสุตัดนะคะคือตัวนี้เนาะ แล้วเพื่อนเห็นคุณสุตอนไปกรุงเทพก็เนาะคุณสุตัดใส่ไปกรุงเทพนะตัวนี้นะคะใส่ทีไรคนก็ชมทุกทีนะคะ ตัวนี้ขาวเทานะคะขาวเทายกดอกปักม่วงนะคะขาวเทาปักม่วง งานปักเขาเด่นมากนะคะเขาจะมีน้ำหนักเดินเตจุยได้เลยนะคะ เดินสวยๆได้เลยนะคะ แล้วก็ขาว ขาวแดงนะคะ ขาวสีลุงนะ ตีนขาวหัวขาวนะคะ นะสวยมากนะคะ นะคะ ผ้าผ้าเชียงตุงนะคะผ้าสมัยโบราณเรานะคะผ้าตัวนี้เป็นลายที่เขาแกะมาเป็นพันปีก็คือพวก ในหนังที่อ้ำอ้ำเขาใส่แสดงใช่ไหมคะนะคะตัวนี้นะคะ อันนี้คือขาวขาวปักแดงนะคะปักแดงปักชมพูนะคะ หมดแล้วค่ะนะคะ <laughs> คุยไปคุยมาหมดนะคะเอาโอเคให้ดูใหม่ว่า มีกี่สีมีสีนี้นะคะ สีนี้เดี๋ยวคุณสุเอาให้ชมนะคะ สุพาดพาดที่ตัวคุณสุแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวที่คุณสุตัดนะคะเห็นไหมตีนเขาม่วงตีนก็ต่างกันนะคะตีนนี้ชมพูแดงอันนี้ม่วงนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะตัวเชียงตุงนะคะเชียงตุงสุไม่ได้ลดนะคะ ต้นทุนเขาแพงนะคะ นะคะแล้วก็ตัวเหลืองเห็นไหมคะทั้งหมดสีสีนะคะ สีสีนิ่มๆนะคะตัดออกมาสวยแน่นอนนะคะตัวนี้คุณสุตัดสองตัวนะคะถ้าใครเห็นคุณสุก็ นะคะ ใครจะรับตัวไหนนะคะ ที่จริงสมัยแต่ก่อนตัวเป็นพันนะคะ ตัวเป็นพันนะคะ ตัวเป็นพันสองพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาทำนี่สองร้อยห้าสิบก็ซื้อไปเถอะตัดแล้วก็ใส่สบายสบายนะคะ โอเคครบแล้วค่ะวันนี้ขายแค่นี้แหละนะคะ อันนี้คือตัวใหม่ที่มาเมื่อวานแล้วคุณสุไม่ได้แกะกระสอบเพราะว่าคุณสุเหนื่อยแล้วคุณสุขายสิบผืนเหนื่อย <laughs> เชียงตุงนี้นี่มาหนึ่งสองสามสี่เชียงตุงมาสี่ลายนะคะสี่ลายสี่สีนะคะนะคะ ส่วนตัวลายไทยลายไทยยกดอกนี่มาทั้งหมดกี่สีค่ะ จำบ่ได้ <laughs> นับแล้วกันนะคะ หนึ่งสีแดงข้างนะคะแดงข้างหนึ่งสีเนาะ สองสีสีครามสีครามยกดอกครีมนะคะ แล้วก็สีครามยกยกดอกชมพูโนตนะคะ ครามยกดอกชมพูโนตโอ้ยทำสาย แล้วก็สีเทาเข้มยกดอกแดงนะคะ เทาเข้มยกดอกแดง แล้วก็สีเทาอ่อนยกดอกแดงนะคะ เทาอ่อน เทาอ่อนยกดอกแดง แล้วก็สีกะปินะคะ สีกะปิยกดอกครีมยกดอกชมพูชมพูโนตนะคะ สียกดอกชมพูโนตนะคะแล้วก็สีชมพูนะคะ สีชมพูยกดอกครีมนะคะ แล้วก็สีฟ้ายกดอกครีมนะคะ สีฟ้ายกดอกครีมช่วยนับด้วยนะคะ <laughs> อย่าดูเพลินเหมือนกันก็ดูเพลินอีกแล้วใช่ไหมคะสีฟ้ายกดอกครีมฟ้าตัวจริงเขาจะอ่อนๆหน่อยนะคะแล้วก็ สีม่วงนะคะม่วงพระเทพเรายกดอกครีมแล้วก็ สี สีนี้นะคะสีนี้เนาะ สีนี้ยกดอกชมพูนะคะชมพูก็ อมม่วงนิดๆนะคะเขาเรียกสีน้ำเงินหรือเปล่านะคะ พอละ เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยขาย สองร้อยยี่สิบสำหรับลายไทยนะคะเพราะว่าคุณสุทำเพื่อวันกุศลให้ วันแม่นะคะราชินีสมเด็จสมเด็จพระหมื่นปีแล้วก็วันแม่ของคุณสุก็คือคุณแม่สุนทรนะคะคุณแม่สุนทรแสนสุธานะคะก็สร้างกุศลลดไปสักสามสิบ สามสิบนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะมาใหม่แกะกล่องแต่ยังลดนะคะลดเพราะอะไรเพราะว่าคุณแม่สุชอบผ้าถุงลายนี้นะคะลายไทยนะคะแม่สุชอบมากถ้าแม่อยู่คงจะเอาทุกสีแล้วนะคะ <laughs> คือคุณสุขายอะไรมาใหม่คุณแม่ก็จะจ้องเวลาตัดกระสอบก็จะจ้องนะคะพูดถึงก็คิดถึงนะคะวันแม่ปกติวันนี้ก็ต้องก็ต้องซื้อพวงมาลัยมากับท่านแล้วก็ล้างเท้าแล้วก็ให้เงินใช่ไหมเป็นธรรมเนียมตอนนี้ไม่มี <laughs> สองปีแล้วแม่เสียไปปีที่แล้วปีนี้เข้าปีที่สองแม่เสียปีหกสี่นะคะปี สี่นี่ก็เข้าปีที่สองเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะนะคะ <laughs> ทุกทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ต้องพลัดพรากนะคะเป็นเรื่องของธรรมดาใช่ไหมคะที่เราทำวัดเช้าทำวัดเย็นเป็นเรื่องธรรมดานะคะการพลัดพราก การพลัดพรากก็คือพลัดพรากเป็นพลัดพลัดพรากตายนะคะไปสองอย่างนะคะพลัดพรากตายพลัดพรากเป็นไม่รู้อันไหนทุกข์กว่ากันว่าน่าจะพอๆกัน <laughs> การพลัดพรากเป็นทุกข์นะคะเป็นทุกข์สำหรับ สำหรับบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ถามว่าทุกข์มากไหมมันก็ทำใจได้นะคะทำใจได้กับอะไรอะฮะกับกาลเวลานะตัวกาลเวลาจะทำให้เราทำใจได้ระดับหนึ่งนะคะถามว่า อย่างลูกคุณสุเสียอย่างเงี้ยนะคะก็คุณสุทุกข์นะคะทุกข์แต่ก็ทำใจได้เพราะกาลเวลานะกาลเวลาทำรักษาได้ทุกอย่างนะเป็นยารักษาที่ดีเลิศที่สุดนะคะยาอื่นไม่มีนะคะ <laughs> กาลเวลาเป็นยาที่รักษาได้ดีเลิศที่สุดนะคะนะคะและที่สำคัญก็คือทำอะไรคะทำใจเนาะทำใจให้เราให้เรายอมรับความจริงนะคะนะคะถ้าเราไม่ยอมรับความจริงนะคะโรคอะไรจะมาหาโรคซึมเศร้าเนาะโรคโรคซึมเศร้าโรคจิตเวชมาแน่นอนนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ยอมรับความจริงนะคะเราจะเป็นโรคนี้แหละค่ะนะคะโรคซึมเศร้าและจิตเวชนะคะต้องยอมรับในการพลัดพรากนะคะแม้กระทั่งสังขารร่างกายเรานะคะโอ้เคยสวยเคยงามใครใครเคยย้อนไปดูรูปเก่าๆบ้างคะนะคะดูรูปเก่าๆโอ้โหสวย <laughs> สวยจริงๆไม่มีที่ติใช่ไหมคะโอ้พอเจ็บมานะคะ แต่งตรงไหนก็บอกคือ <laughs> ทำยังไงก็ไม่คือนะคะเจ็บไปหมดนะคะเออนะ ทำยังไงก็เหมือนเดิมนะเมื่อวานได้ตัดเล็บนะคะกว่าจะได้ตัดนะคะโอ้ทรมานนะเล็บยาวไม่ดีเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บๆก็ก็เล็บยาวอีกนะคะก็ต้องหาเวลาตัดเพิ่งตัดเมื่อวาน เพิ่งได้เลิกตัดนะคะว่าจะได้เลิกตัดโอ้ยทรมานนะคะนะคุณสุไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ เป็นเวลาส่วนรวมจะมากกว่านะคะโอเคนะคะคุณสุก็จะขายเท่านี้ถ้าใครจะรับลายไทยนะคะลายไทยวันนี้เดือนนี้นะคะก็บอกคุณสุว่าคลิปในวันที่หกนะคะในวันที่หกนะคะเดือนแปดเดือนแม่สิงหานะคะพศหกห้าคุณสุจะลดทันทีคือสองร้อยยี่สิบบาทแต่ของเชียงตุงคุณสุขอราคาสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคุณสุมาแค่ห้าสีแล้วก็สีละสองผืนนะคะแต่ตัวที่มาใหม่เนี่ยก็คือตัวน้ำตาลนะคะสวยมากนะคะเมื่อวานขายไปแล้วนะคะงานเนียบงานเปี้ยนะคะนะคะสวยไปแล้วนะคะเหลืออยู่แค่สองผืนนะคะโอ้ซื้อไปเถอะสองผืนก็ห้าร้อยเองนะ <laughs> ซื้อไปเก็บไว้แล้วเอามาลูบๆคำๆนะความสุขที่หาได้จากตัวเรานะคะความสุขที่ความสุขก็คือสิ่งที่เราชอบนะคะถ้าสิ่งไหนเราชอบถ้าอยู่ใกล้นะนั่นคือความสุขนะคะเอาสิ่งที่เราใกล้มาอยู่ใกล้ๆเราเหมือนเรารักลูกนะฮะถ้าลูกอยู่ใกล้ก็มีความสุขถ้าลูกอยู่ไกลก็เศร้าใช่ไหมคะโอเคธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ